บีน่าเวลาไม่แต่งหน้าเนี่ยจะเห็นชัดมากเลยค่ะว่าบีน่าเนี่ยมีใต้ตาที่คล้ำค่ะ
ตอนนี้ชีวิต happy มากๆ และที่สำคัญค่ะเวลายิ้มนะคะ ก็ไม่เป็นก้อนด้วยค่ะ ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อบีน่านะคะ ปัจจุบันนะคะ รับงานพิธีกรค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบค่ะ ช่วงนี้นะคะบีน่าทำงานเหนื่อยมากค่ะ แล้วก็อาชีพของเราเนี่ยต้องใช้หน้าตานะคะบีน่าเวลาไม่แต่งหน้าเนี่ยจะเห็นชัดมากเลยค่ะว่าบีน่าเนี่ยมีใต้ตาที่คล้ำค่ะ แล้วก็อยากจะดูดีทั้งหน้าสดแล้วก็การแต่งหน้าด้วยนะคะ วันนี้บีน่าก็เลยมาที่ AIC Clinic ค่ะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณหมอจะแก้ไขปัญหาของบีน่าได้ไหมค่ะ
สำหรับเคสน้องบีน่านะครับ ซึ่งเรามีปัญหาของร่องใต้ตานะครับ เดี๋ยวเรามาประเมินจากรูปถ่ายกันเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ จากรูปนะ ร่องใต้ตานะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เลยทั้งสองข้างทำให้เกิดมีปัญหาว่าเราดูทรุดโทรมลงกว่าเดิม แล้วก็ดูเหมือนมีอายุมากกว่าปกตินะครับ แต่ส่วนแก้มเนี่ยยังดีอยู่ ดังนั้นเนี่ยในเคสเนี่ยเราแก้ไขเฉพาะตำแหน่งใต้ตาโดยตรงเลย ซึ่งเราจะใช้ฟิลเลอร์ที่เป็นเนื้อละเอียดเนื้อนิ่มนะครับโมเลกุลเล็กนะครับฉีดเข้าไปแก้ไขโดยตำแหน่งที่เป็นร่องน้ำตาตรงนี้เลยแหละ เมื่อยาเข้าที่เราเนี่ยเราจะเห็นว่า มีการ อิ่มขึ้นของเนื้อเยื่อบริเวณนี้เติมเต็มขึ้น นอกจากนี้ยังมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ก็จะได้ในแง่ของความสดชื่นสดใส แล้วก็ความคล้ำเนี่ยลดลงด้วยนะครับ อันนี้คือหลังจากฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ ด้านนี้นะครับ ฉีดไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าใต้ตาเนี้ยเต็มขึ้น ดูเรียบเนียนมากขึ้น เทียบกับข้างที่ยังไม่ได้ทำการรักษานะครับ ยังเห็นร่องใต้ตาที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการรักษาด้วยการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่มีร่องน้ำตาร่องใต้ตา แล้วก็ความคล้ำเนี่ยมันก็ถูกเติมเต็มขึ้นมาแล้ว คราวนี้เนื่องจากว่าเราเพิ่งฉีดเข้าไปเนาะเรายังต้องรอเวลาประมาณ สอง สัปดาห์เพื่อให้ตัวยาเนี่ยกระจายเข้ากับเนื้อเยื่อได้ดีนะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นความเรียบเนียนและดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วก็จะด้วยคุณสมบัติที่เรียกว่า Hydro-Balance ของตัวฟิลเลอร์เนี่ยก็จะช่วยอุ้มน้ำไว้ทำให้เกิดความสดใสแล้วก็ความคล้ำใต้ตาจะดูดีขึ้นนะครับเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์มาดูน้องกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ บีน่านะคะ Top ยี่สิบ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะก็ครบรอบ สอง อาทิตย์แล้วค่ะ ที่บีน่านะคะ ฟิลเลอร์ใต้ตากับคุณหมอบีที่ AIC Clinic ค่ะ จะบอกว่า happy มาก ๆ เลยนะคะ ก่อนหน้านี้บีน่ามีปัญหาค่ะ เรื่องรอยใต้ตานะคะ แบบลงไปลึกมากเลย ไม่ว่าจะนอนเยอะขนาดไหนก็เหมือนคนนอนน้อยตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแต่มาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ AIC Clinic นะคะ ตอนนี้ชีวิต happy มาก ๆ และที่สำคัญค่ะเวลายิ้มนะคะ ก็ไม่เป็นก้อนด้วยค่ะ ดูเป็นธรรมชาติมาก ๆ เลย นี่ค่ะ ตอนนี้ใต้ตานะคะไม่บุ๋มลงไปเหมือนก่อนฉีดแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ แนะนำเลยค่ะ AIC Clinic ค่ะ